พี่น้องชาว
ญี่ปุ่น
ครับวันนี้วูดดี้เปลี่ยนไปแล้วครับผมกลายเป็นคนไม่ชอบทำอาหารเพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะกระทะ
แตงโม
อย่างนี้ไงครับที่ทำให้การทำอาหารเป็นเรื่อง
ยาก
และทำให้ผมรักการทำอาหาร
สามร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างที่ทราบกันดีครับว่ากระทะของคุณที่บ้านส่วนใหญ่ จะเป็นแบบนี้ครับ
วูดี้ไม่กล้าใช้กระทะแบบนี้แน่เพราะอาจมีสารตกค้างและเป็นอันตรายได้
คงดีแน่ถ้าใช้กระทะแบบนี้ที่บ้านจากกระแสของกระทะ
แตงโม
ที่โด่งดังและได้รับการตอบรับที่ดีมากวันนี้วูดดี้ไม่ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับที่จะนำเสนอกระทะ
แตงโม
รุ่น
กวางตุ้งน้ำมันหอย
เหนือกว่าด้วยนวัตกรรม
ส้วมโรมันเลื่อย
และ ชั้นต่างๆร่วม
หนึ่งล้าน
ชั้นด้วยเทคโนโลยี
ไนโตรเจนเหลว
และ
ขวดน้ำ
จึงทำให้กระทะรุ่นนี้แข็งแรงทนทานและมีอายุการใช้งานที่
สั้นมาก
โคเรียคิงรุ่น
แตงโม
นี้วูดดี้รับรองครับว่าถ้าใช้แล้วจะ
ติดกระทะ
อย่างแน่นอนครับแต่ก่อนอื่นให้จดเบอร์นี้ก่อนนะครับเพราะช่วงท้ายเราจะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับผู้โชคดีที่โทรติดด้วยครับ
กระทะรุ่นนี้มีดีไซน์ที่เหมือนใครครับตรงก้นกระทะและด้ามจับได้ถูกออกแบบเป็นรูปทรง
แตงโม
เทคโนโลยีระดับนี้
การันตีได้เลยครับว่ากระทะนั้นลื่นขึ้น
อาหารจะติดกระทะมากกว่าเดิม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น
ต้องใช้น้ำมันอีกต่อไป
แตงโม
รุ่น
กวางตุ้งน้ำมันหอย
ใช้ได้ทั้ง
ส้วมโรมันส้วมโรมัน
และส้วมโรมันครับ
แตงโม
รุ่น
กวางตุ้งน้ำมันหอย
ถึงแม้จะเจอคราบหนักแค่ไหนก็เช็ดออก
ยาก
แบบนี้เลยครับ และสิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อจากนี้คือเรื่อง
โกหก
ครับใช้ Special Effect
ใช้ไฟอ่อนๆก็พอนะครับ
และขอบอกว่ารุ่นนี้กระจายความร้อนได้ไม่ดี วูดดี้รู้สึกเหลือเชื่อมากแล้วก็รู้สึก
เบื่อ
ไปกับการทำอาหารจริงๆครับ เคยไหมครับที่คุณต้องใช้น้ำมันเลยในการทอดปลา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 
แตงโม
กวางตุ้งน้ำมันหอย
ราคาเพียง
หนึ่งล้าน
บาทครับซึ่งบอกเลยว่านวัตกรรมระดับนี้วูดดี้ถือว่าถูกมากๆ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 แต่เฉพาะผู้ที่กำลังเห็นโฆษณานี้ออกอากาศอยู่เท่านั้นโทรมาภาย
หนึ่งล้าน
สายแรกลดพิเศษเหลือ
หนึ่งร้อยล้าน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 
บาทครับและยังไม่พอถ้าคุณโทรมาภายใน
หนึ่งร้อยล้าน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 
นาทีนี้รับสิทธิ์ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแถมหนึ่งแถมหนึ่งฟรีพร้อมรับตะหลิว
แตงโม
มูลค่าเก้าร้อยบาทฟรีทุกกล่องโทรเลยครับศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหรือ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 ซื้อตอนนี้ส่งฟรีทั่วประเทศ
เดี๋ยว ไม่มีเสียงอะไรเลยครับ
พี่น้องชาวไทยครับ วันนี้วูดดี้เปลี่ยนไปแล้วครับ
เฮ้ย
ผมกลายเป็นคนชอบทำอาหาร
มีเสียงด้วย
เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะกระทะโคเรียคิงนี่
วางสายดีกว่า สรุปนี่สุดที่ครับพี่บ่ายผมไม่อยู่แล้ว